สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ พอดีนะครับลูกค้านะครับที่เคยติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ไปนะครับเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับก็ได้มาตามนะครับบอกปั๊มมีปัญหานะครับบอกกล่องมันขึ้น โค้ดนะครับ P43 นะครับ ที่ผมติดไปนะครับเป็นกล่องของดิฟฟูนะครับติดไปก็น่าจะเกือบ2 ปีแล้วนะครับชุดนี้ นะครับถ้าดิฟฟูนะครับขึ้นโค้ด P43 เนี่ยนะครับ ก็เป็นไปได้ 2-3 สาเหตุนะครับสาเหตุหนึ่งก็คือกล่องอาจจะช็อตนะครับสาเหตุที่ 2 ปั๊มพังนะครับสาเหตุที่3นะครับสายปั๊มขาดนะครับก็มีอยู่ 2-3 สาเหตุนะครับ ก็หวังว่ามันก็คงจะไม่ได้เป็นสาเหตุที่ร้ายแรงนะครับเพราะว่าก็ผมประกันงานติดตั้งให้ผมประกันกล่องประกันปั๊มให้1 ปีนะครับแต่ งานติดตั้งผมก็ดูแลมาตรวจเช็คให้ตลอดนะครับก็เลยต้องมาดูให้ลูกค้านะครับแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามัน กล่องจะพังไหมนะครับหรือปั๊มจะพังไหมนะครับก็ติดมาเกือบจะ2 ปีแล้วแหละนะครับน้ำก็ไหลเต็มท่อ2 นิ้วทุกวันนะครับมีบอกว่าเมื่อเช้านี่นะครับวันนี้แหละนะครับบอกว่าอยู่ดีๆมันก็ไม่ทำงานซะงั้นนะครับ จะเข้าได้ไหม รถคันใหญ่ด้วย ฟืบ โอเคนะครับนี่นะครับ ที่นานะครับลูกค้านะก็จะเป็น เหมือนบ้านสวนนะเหมือน เถียงนาสำหรับ ปลูกข้าวเลี้ยงปลาอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะสูบน้ำลงบ่อตรงนี้นะครับชุดปั๊มก็อยู่ตรงนู้นนู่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 นแผงนะครับปั๊มนะ โอเคเดี๋ยว ลงไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะเสียหายอะไรยังไงบ้างนะก็หวังว่าจะไม่เสียหายเยอะนะเพราะว่าถ้าเสียเยอะเนี่ยก็เดี๋ยวมีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่ามันอาจจะอยู่นอกเหนือจากงานประกันแล้วนะครับแต่งาน service ก็ยัง service ให้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับชุดปั๊มก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ ปั๊มอยู่ตรงนู้น นะปั๊มอยู่ตรงนู้นแต่แผงอยู่ตรงนี้นะครับก็เดินสายปั๊มมาค่อนข้างไกลอยู่นะ10 กว่า 20 เมตรนะครับ นี่ก็ทำที่ไว้อย่างดีเลยนะครับ ผมก็ได้ตรวจสอบตรวจเช็คไปเบื้องต้นแล้ว นะครับก็รู้สึกว่าความต้านทานของปั๊ม มันจะเป็นแปลกๆอยู่นะครับ ส่วนกล่องก็แปลกเหมือนกันนะครับก็เลยยังงงอยู่นะครับว่ามันสรุปเสียทั้งสองอย่างหรือเปล่า นะครับโอเคเดี๋ยวมาตรวจซ่อมกันนะ นะครับหลังจากที่ผมได้ตรวจสอบปั๊มดูแล้วนะครับปรากฏว่าชุดปั๊มมันปกตินะชุดตรงนั้นนะครับก็เลยนะครับไล่กลับมาตรวจสอบตรงจุดต่อสายต่างๆนะครับอย่างที่บอกไว้แล้วนะผมได้ทำการต่อสายเพิ่มเนื่องจากว่าสายเดิมที่มาจาก submerse นะครับมัน ค่อนข้างที่จะสั้นไม่ถึงชุดกล่องปั๊มนะครับก็เลยทำการต่อสายนะครับก็เลยนะครับกลับมาตรวจสอบตรงจุดต่อสายว่าจะหลุดจะขาดอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวก็เลย นะครับตัดสายออกเลยนะครับเพื่อที่จะเช็คดูความต้านทานนะครับว่ามันอยู่ในค่าปกติอยู่ไหมนะครับนะ ปกติเราไม่ควรที่จะต่อสายยาวนะครับจากกล่องปั๊มไปที่ปั๊มนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆนะครับมันก็ต้องต่อนะครับในกรณี นี้นะครับมันจำเป็นต้องต่อนะ เดี๋ยวผมจะวัดความต้านทานดูนะครับในคลิปนะก็เท่าที่วัดความต้านทานดูนะครับปรากฏว่านะครับมันมีสายคู่หนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นเส้นสีน้ำตาลกับสีดำนะครับความต้านทานมันมาปกตินะครับแต่สายสีขาวนะครับความต้านทานมัน เยอะผิดปกตินะครับโดยปกติแล้วความต้านทานของปั๊ม Submerged DC Brushless เนี่ยนะครับมันจะเป็นหลักโอห์มเลยนะครับความต้านทานต่ำมากๆนะครับหลักไม่เกิน ไม่ถึง10โอห์มนะครับแต่มันมีเส้นสีขาวนะครับมันขึ้นไประดับกิโลโอห์มเลยนะครับขึ้นไปหลัก 10-20K เลยมันก็น่าจะผิดปกติแล้วนะครับก็เลยไล่เช็คตามสายดูนะครับจุดพาดสายที่เสาต่างๆนะครับว่ามีอะไร ผิดปกติไหมซึ่งดูแล้วนะครับมันก็ไม่มีจุดไหนน่าจะ ขาดนะครับเพราะว่าไม่มีร่องรอยนะครับ ก็ถ้าดูแล้วนะครับไม่มีจุดไหน ที่เป็นสาเหตุนะครับที่เหลือนะครับก็น่าจะเป็นด้านล่างแล้วนะครับ นี่นะจุดพับสายต่างๆก็เช็คดูแล้วก็ไม่น่าจะขาดนะครับ เท่าที่ดูด้วยสายตา นะก็เลยนะครับก็เหลืออย่างเดียวแล้วก็คือด้านล่างนะครับซึ่ง ลูกค้าแกทำ ที่กั้นไว้อย่างดีกลัวคนขโมย submerse นะครับ มันก็เลยอยู่ลึกหน่อยนี่นะครับอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับก็เลยนะครับก็ต้องดึงขึ้นมาเช็คนะครับว่ามันขาดที่ตรงไหนนะครับขาดที่ submerse เลยไหมนะครับหรือว่าขาดแถวแถวปากบ่อนะครับก็ยังไงก็ต้องดึงขึ้นมาสักประมาณท่อนหรือ2ท่อนเพื่อที่จะ ตรวจสอบนะครับ สรุปเหตุการณ์นะครับผมได้เช็คตรวจสอบดูทุกอย่างแล้วสรุป กล่อง control ปั๊มชุดกล่อง control ไม่เสียนะครับสายที่เดินจากกล่องไปสู่ปั๊มนะครับมันขาดไป1เฟสนะครับสายมอเตอร์ brushless จะมีทั้งหมด3เฟสนะครับสายขาดไป1เส้น ก็ไม่รู้ว่าขาดจุดไหนไล่ดูสายจนไปถึงตัวหน้า submerse แล้วนะครับก็ไม่เจอจุดขาดนะครับก็เลยต้องตัดสินใจนะครับที่จะต้องดึงปั๊มขึ้นมาเช็คในวันหลังนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องนัด กับเจ้าของ งานอีกทีหนึ่งนะครับนะนัดกับตาแกอีกทีหนึ่งเป็นวัน พรุ่งนี้หรือว่าวันมะรืนนะครับต้องมาดึงปั๊มขึ้นเพื่อที่จะเช็คว่าปั๊มมันเสียหรือว่าแค่สายขาดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับงานซ่อม service นะครับก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะส่วนใครนะครับที่สนใจงานติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์หรือว่าระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับช่วงนี้ งาน ซ่อมเยอะแล้วนะครับก็เลยช่วงนี้ไม่ได้รับบริการติดตั้งนะครับยังไงก็นะ ขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาผมไม่ได้รับงานติดตั้งแล้วนะครับไม่ใช่ไม่รับแล้วคือตอนนี้ต้องงดรับไว้ก่อนนะเพราะว่างานเยอะจริงๆนะครับไม่มีเวลานะครับไว้ มีโอกาสนะครับก็คงจะได้กลับมารับงานติดตั้งกันอีกทีนึงนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องของดไว้ก่อนนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ